วันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมเขาอยากเห็นสวสองร้อยห้าสิบซึ่งหมดวาระไปแล้วอยู่ในช่วงรักษาการเนี่ยคือการทำงานในหน้าที่เท่าที่จำเป็นครับนะและกระบวนการในการตรวจสอบตรงนี้ ควรจะต้องให้ฝ่ายสสซึ่งมาจากการเลือกตั้งเขาตรวจสอบกันเองนะเพราะการยื่นคำร้องตามมาตราแปดสิบสองต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสสเขาก็ทำได้นะครับโดยใช้เสียงไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบนะซึ่งสสณวันนี้ไม่เต็มห้าร้อยคนด้วยซ้ำไปนะเอาถ้าเต็มห้าร้อยคนก็คือห้าสิบคนซึ่งเสียงของฝ่ายค้านเขาก็เกินห้าสิบคนอยู่แล้วนะสามารถที่จะตรวจสอบได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นสวสองร้อยห้าสิบทำในสิ่งที่จำเป็นและควรทำนะครับนะและวันนี้กระบวนการในการเลือกสวชุดใหม่เขาก็เริ่มต้นแล้วนะและดังนั้นเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบก็ไม่ควรที่จะมาดำเนินการในสิ่งเหล่านี้อีกนะครับและสวสองร้อยห้าสิบตรงนี้สิ่งที่ประชาชนเขาอยากเห็นคือหนึ่ง ห้าปีที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้าง นะนี่คือผลงานที่ประชาชนเขาอยากจะเฝ้ารอดูนะครับสองการปฏิรูปประเทศนะซึ่งการปฏิรูปประเทศเนี่ยคือหนึ่งในคำถามพ่วงในการโหวตรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับที่บอกว่าเพื่อที่จะให้การปฏิรูปประเทศนั้นต่อเนื่องนะให้สวมาร่วมโหวตเลือกนายกกับสส ดังนั้นนี่คือหลักสำคัญของสวชุดนี้เลยคือการอยู่เพื่อตรวจสอบติดตามการปฏิรูปประเทศแล้ววันนี้ปฏิรูปประเทศถึงไหน นี่คือสิ่งที่สวสองร้อยห้าสิบควรทำมากกว่า